百獣戦隊 Gaoranger。野生の魂と魂が今響き合う。股間を研ぎ澄ませ、眠れる力が開く。ギャオラオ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 。気高い雄たけびを上げろ。地球の命守るために。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม7รีวิวทอยครับ วันนี้เราจะมารีวิว DXG Blade Phone ของ Gaosilver นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างคล้ายๆกับ G Phone ของ Gaoranger นะฮะ แต่ปกติเนี่ยจะมีข้อมือมาให้ครับ แต่ที่ผมซื้อมานะฮะ ก็น่าเสียดายครับที่ไม่มีข้อมือมาให้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกเล่นหลักอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมือก็ไม่เป็นไรครับ ข้อมือเขาให้มาเพื่อความสมจริงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์รหัสติดมากับข้อมือด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ คลิปนี้เรามีรหัสพิเศษบอกนะครับง้อไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะฮะ โอเคครับผมเราก็มาดูที่ตัว DX กันเลยนะฮะ นี่เลย ก็จะเป็นลักษณะหัวของหมาป่านะครับ สวยงามนะฮะ นี่เลย มีรอยบ้างนิดหน่อยครับปะปลายปะปลายนะฮะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านครับ ใส่ถ่านกระดุม 3 ก้อนนะฮะ 1 2 3 แล้วก็ที่คั่นถ่านครับ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แค่ดึงที่คั่นถ่านออกแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเล่นเบื่อแล้วก็ถอดถ่านออกทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ DX เจ๊งนะฮะ โอเคครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนของตานะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกสีแดงนะครับ ก็สวยงามนะฮะ นี่เลยนะครับ สะท้อนแสงเป็นเงางามนะฮะ โอเค เรามาเปิดดูด้านในกันนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Gaosilver นะครับ ซึ่งเท่กว่าพวกเลยนะฮะ เป็นสัญลักษณ์หมาป่านะครับ นี่เลย เป็นกระจกเคลือบสติกเกอร์อีกทีนึงนะครับ ก็วิงวิงนะครับ นี่ โอเคครับ เรามาดูด้านล่างต่อ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นปุ่มเลขนะครับ แล้วก็ Gao Access นะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของ Gaosilver อีกแล้วนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับว่าจะเป็นหัวหมาป่านะฮะ ก็ตามภาพสไลด์นะครับ เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มที่โหมดแรกเลยครับ Gao Access นะฮะ เริ่มเลยนะครับ Gao Access ก็จะมีไฟขึ้นที่ตามหมาป่าด้วยนะครับ ลองกดดูนะฮะ Gao Access ผมว่าแบบนี้มันไม่เท่ต้องแบบนี้ฮะ Go Access ครับก็ไฟสวยดีนะฮะ ต่อไปก็เป็นโหมดติดต่อสื่อสารครับ กดเลขอะไรไปก็ได้ครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ มั่วเลยครับ มั่วเลย เดี๋ยวมากดอีกรอบแล้วกันนะครับ ไฟมันสวยดีนะฮะ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการส่งเมลนะฮะ อันนี้ส่งเมลได้ด้วยนะครับ โคตรเจ๋งเลยฮะ โอเคครับ เราก็มาลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ กดเลขอะไรไปก็ได้เหมือนกันครับ เหมือนกับโหมดติดต่อสื่อสารแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กดเลข0นะครับ ที่เป็นรูปนี่จดหมายนี่นะฮะ กดเลย แล้วก็กด enter ครับ ก็จะเป็นการซ้ำเสียงที่เรากดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเรากดตัวเลขอะไรไปบ้างนะฮะ ก็มาลองกันอีกรอบนะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปจะเป็นรหัสพิเศษครับที่ ติดสติกเกอร์มากับข้อมือนะครับ แต่ว่าผมไม่มีข้อมือนะฮะ ก็เลย ไปหาตามเว็บ Japan นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมด 3 รหัสครับ รหัสแรกนะครับ ผมเรียกว่ารหัสตืดนะฮะ เพราะว่าไม่มีเสียงอะไรต่อ อันนี้เป็นลูกเล่นพิเศษนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ย โดยไม่กดอะไรนะ จะมีเพลงขึ้นมาครับ อย่างเจ๋ง โอเค เรามาต่อกันนะครับ รหัสพิเศษนะครับ มีทั้งหมด 3 รหัสครับ รหัสแรกผมเรียกว่ารหัสตืด เพราะว่ามันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ยกเว้นเสียงตืดนะฮะ เราก็มาลองกดเล่นกันดูนะครับ 184 ครับ 184 แค่นี้นะฮะ นะครับ เขาเรียกว่าเสียงตืดนะฮะ แค่ตืดแล้วก็ เงียบ ซะอย่างนั้นนะ ซะอย่างนั้นน่ะ โอเคครับพอนะฮะ ต่อไปครับเป็นรหัส ที่เรียกรถมอเตอร์ไซค์หมาป่ามาแว้นนะฮะ โคตรเจ๋งเลยครับ รหัสนี้นะครับ 379 ครับ โอ้ยกดผิด หน้าแว้นเลยครับ แว้นกันเลยนะฮะ อีกรอบนะครับ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ ครับก็มีแต่เสียงนะครับถ้ามีคนถามว่าพี่เมื่อกี้ตืดมีไฟหรือเปล่าเอาได้เลยเดี๋ยวพี่ตืดให้อีกรอบหนึ่งฮะ ได้เลย ไม่มีนะครับตืดเสร็จก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคครับต่อไปรหัสเพลงครับเพลงแบบเมื่อกี้คือถ้าเราปล่อยไว้ก็จะมีเสียงนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะกดรหัสเองได้ด้วยนะโอเคครับรหัสนี้ก็คือ218ครับ เราก็มาลองกันอีกรอบนะครับเอาเป็นด้านหลังบ้างนะฮะ เผื่อจะได้ฟังเสียงกันชัดๆนะครับเพราะว่าลำโพงมันอยู่ด้านหลังนะฮะ โอเคครับเสียงเพลงเร้าใจจนมือสั่นเลยนะฮะโอเคครับเราก็ ไม่มีโหมดอะไรแล้วตอนนี้ก็หมดครบทุกโหมดแล้วนะครับผม ถ้ามีคนสนใจอยากจะซื้อมาเล่นบ้างนะครับคือมันก็หายากนะครับเอาเป็นว่ามาคุยกันที่เพจ7รีวิวทอยผ่านทาง Facebook นะครับใครยังไม่ได้ไลค์เข้าไปกดไลค์ก่อนด้วยนะครับแล้วก็ ฟังให้จบฮะ ครับผมกดปุ่มวางนะครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบนะฮะ เพื่อไม่ให้มีเพลงขึ้นมาอีกนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดแล้วมันจะมาขัดเรานะ โอเคครับมาต่อกันนะฮะก็ คนที่สนใจนะครับมาคุยกันที่เพจ7รีวิวทอยผ่านทาง Facebook ได้นะครับ inbox มาเลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำร้านให้นะครับเพราะว่า ของ rare เนี่ยมันไม่ได้มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะฮะก็ต้องหากันนิดนึงครับผม โอเคครับไว้เจอกันในการรีวิวครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
チェンジスタンバイ。
放送終了から10年、デカレンジャーの完全新作が登場。 V シネマ特捜戦隊デカレンジャー10 years after。
あの人たちは
1年目の新人君たち。もう私たちの時代じゃないのかな。
ボスのあの事件以来ね。
ドゥギー。
私見たんです。
彼女の証言次第ではボスの。
ああ、ボスの有罪が確定する。
だったらそんな任務できない。
これより目撃者の護送を開始する。
クルーガーと直接関係のある者だけで行うのは好ましくない。
重要事件だからこそ警護に参加すべきと考えたまでです。
恨み重なる地球署のデカども、踏み潰してやろう。
ジャンプ！正義は絶対勝つ。
特捜戦隊デカレンジャー10 years after。
10月7日 DVD& ブルーレイ発売。
買わないと逮捕なのだ。
ถ้าคุณผู้ชมชอบรีวิวนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังมีรีวิวอีกมากมายนะครับ อยู่ด้านบนนี้เลย แล้วก็ใน Channel นะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ